สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับกบโออิชิnijimamaกันอีกแล้วนะคะ วันนี้กบจะมาชวนทุกคนทำซุปทันตันนะคะ ใส่วุ้นเส้นนะคะ แล้วก็ใส่ผักกาดขาวนะคะ หลายๆคนนะคะ อาจจะเคยรับประทานหรือว่าเคยได้ยินชื่อทันทันเมนกันมาบ้างแล้วนะคะ เป็นราเมงที่มีซุปข้นๆนะคะ แล้วก็มีรสเผ็ดนิดๆนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะสำหรับวัตถุดิบที่ใช้ทำทันทันวุ้นเส้นนะคะ แล้วก็พวกเครื่องปรุงต่างๆนะคะ กบจะเขียนไว้ให้แบบละเอียดนะคะ ในคำอธิบายใต้คลิปนะคะ เพื่อนๆเข้าไปดูกันได้เลยนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นล้างผักกาดขาวนะคะ แล้วก็ สะเด็ดน้ำให้แห้งนะคะ หั่นเป็นชิ้นพอดีคำเตรียมไว้เลยค่ะ หั่นผักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะเอาน้ำมันงาค่ะ ใส่ลงไปในกระทะนะคะ จุดไฟนะคะ แล้วก็ใส่พริกโทบันจันลงไปก่อนค่ะ ชอบเผ็ดมากใส่ลงไป เยอะได้เลยนะคะ วันนี้กบใส่ไปแค่ประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ ผัดจนพริกหอมนะคะ แล้วก็ถึงจะใส่หมูสับลงไปค่ะ ผัดหมูด้วยไฟกลางๆนะคะ จนหมูสุกค่ะ หมูสุกแล้วนะคะ ก็เติมน้ำสะอาดลงไป สองร้อยมิลลิลิตร ค่ะ ตามด้วยผงซุปไก่นะคะ ใครไม่มีก็ใช้ผงคนอแทนได้นะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ผักกาดขาวค่ะ ลงไปค่ะ เอาส่วนก้านที่แข็งๆใส่ลงไปก่อนนะคะ ผักเริ่มนิ่มแล้วนะคะ ใส่มิโซะ ที่ละลายน้ำแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ลองชิมรสดูนะคะ ขาดเหลือรสอะไร ใครชอบรสหวานก็สามารถเพิ่มน้ำตาลลงไปได้ค่ะ พอน้ำซุปเดือดอีกรอบนึงนะคะ เราก็จะใส่ส่วนของใบของผักกาดขาวลงไปนะคะ ตามด้วยวุ้นเส้นนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ต้มจนวุ้นเส้นนิ่มแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็เบาไฟลงนะคะ ใส่นมถั่วเหลืองลงไปประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ ตามด้วยงาขาวคั่วที่บดแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ลองชิมรสดูอีกรอบหนึ่งค่ะ ใครชอบหวานนะคะ เติมน้ำตาลลงไปได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ตักใส่ชามนะคะ แล้วก็เติมน้ำมันพริกนะคะ หรือว่าลายูลงไปนะคะ เพิ่มความเผ็ดร้อนนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ยังไงก็ลองทำกันดูนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าดูแล้วชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะเพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปทำอาหารคลิปต่อๆไปของกบค่ะ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อน ขอบคุณมากค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ